จังหวัดลพบุรีได้มอบรางวัลโครงการเสริมสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศด้านการเงินการคลังจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2564 ครับ นายกกชัยชายรัศมีกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานหารือคณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้เงินงบประมาณจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 1/ปี 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดและผู้แทนส่วนราชการเข้าร่วมประชุมจำนวน 71 คน ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นที่ 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี สำหรับการหารือครั้งนี้ครับเป็นการชี้แจงถึงปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไข การเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดลพบุรี ปีงบประมาณพ.ศ. 2564 สรุปการใช้จ่ายงบประมาณการเบิกจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ในไตรมาสแรก การชี้แจงการรายงานแผน ผลการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายงบประมาณ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมการขึ้นระบบ New GFMIS ไทย ที่จะเริ่มใช้กันในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยได้มีการมอบรางวัลโครงการเสริมสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศด้านการเงินการคลังจังหวัดลพบุรี ปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จำนวน 71 หน่วยงาน โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ 1 เป็นส่วนราชการที่ได้จัดรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายลงทุน วงเงินงบประมาณสูงกว่า 50 ล้านบาท กลุ่มที่ 2 ส่วนราชการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายลงทุน วงเงินงบประมาณตั้งแต่ 10 ถึง 50 ล้านบาท ส่วนกลุ่มที่ 3 ครับเป็นส่วนราชการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ลงทุนวงเงินงบประมาณต่ำกว่า 10 ล้านบาท และกลุ่มที่ 4 เป็นส่วนราชการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเฉพาะรายจ่ายประจำ โดยมีหน่วยงานที่ได้รับระดับดีเลิศจำนวน 41 หน่วยงาน ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีได้รับระดับดีเลิศอยู่ในกลุ่มที่ 4 ระดับดีเด่นจำนวน 22 หน่วยงาน และระดับดีจำนวน 8 หน่วยงานครับ